ก็เดี๋ยวเอ่อมีผมมีภาพงานของ ท่องเที่ยวไทยนะครับ เกี่ยวของบุรีธารา ซึ่งต่อไปเนี่ยก็อาจจะแปลงโฉมในลักษณะที่ว่าตอนนี้จากการใช้สถานที่แถวใต้ทางด่วนของบุรีธาราเนี่ยเขาก็มีการปรับปรุงขึ้นมาในการที่ให้เป็นอพาร์ตเมนต์ใหญ่อันหนึ่ง ซึ่งก็เรียกว่าเป็นปรากฏการณ์นะการใช้พื้นที่ของกรุงเทพมหานครเนี่ยมันก็จะแปลเปลี่ยนไปมา
นี่ที่งานที่เอ่อเมืองทองใช่ไหมฮะ
ครับกับที่เมืองทองนะอ่า
ครับ อ๋อมีเราจะด้วยนะครับ
อ่าคุณ คุณประเสริฐก็เข้าไป
ครับ
ดูด้วยอะไรต่างๆด้วย
อันนี้เป็นบูธของบุรีธารารีสอร์ท
อันนี้จะจะพูดถึงว่าลักษณะของ รีสอร์ทต่างๆเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นคอนโด
ครับ อ๋อครับครับ
นะจะเปลี่ยนแปลงเป็นคอนโด เพราะบุรีธาราเนี่ยมีตั้งสามสาขาหลายตั้งหลายสาขาด้วยกัน
สามสามที่ผมได้นำมาเป็นสามสาขาก็มีที่กรุงเทพ
ใต้ทางด่วนนี่ละใกล้
ใต้ทางด่วนอยู่พระรามเก้าหลัง อาร์ ซี เอ
ครับครับแล้วก็มีที่เมืองกาญ
นะ ครับ
มีที่เกาะพะงันด้วยนะฮะก็เรียกว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ใจกลางเมืองที่สำคัญที่สำคัญนะโดยเฉพาะหลัง
ใจกลางเมืองฮะครับ
อาร์ ซี เอ เนี่ยเห็นบอกว่าพอ ปรับปรุงจะกลายเป็นบุรีธาราซิตี้รีสอร์ทแอนด์คอนโด อ๋อเป็นไงฮะอันนี้
คือ คือคือคือผมไปถามอ่าผมไปถามคอนเซปต์เขาอย่างนี้นะฮะที่บุรีธาราว่าตอนนี้หลังจากเขาเป็นรีสอร์ทแล้วเขาจะเปลี่ยนคอนเซปต์เป็นคอนโดแต่เขาใช้ชื่อว่าคอนโดเทล
เนี่ยอันนี้ อันนี้ ครับ อ๋อ คอนโดเทลฮะ
คือหมายถึงว่าอ่าสร้างเป็นคอนโดแล้วก็ขายเนี่ยห้องต่อห้องอย่างเงี้ยฮะ
ครับเนี่ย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 
ห้องต่อห้อง อ่า
รูปแบบจำลองเนี่ย
ครับครับ พอใครไปซื้อหนึ่งห้อง
ครับ
ไม่ได้อยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ
จะมาร่วมโครงการกับบริษัททำเป็นโรงแรมได้
อ๋อ
ถ้าหากว่าภาษา อังกฤษเขาอาจจะเรียกว่า time sharing หรือยังไง
ถ้าอ๋อ time sharing อ๋อเข้าใจฮะ
อ่า time sharing ก็ สมมติว่าคุณซื้อเข้าไปในราคากี่ล้านกันแล้วแต่ แล้วก็บริษัทแต่คุณยังไม่อยู่ใช่ไหมบริษัทเช่าขาดเลย
อ๋อเพราะว่ามีรายได้
อ่ามีรายได้เลยเป็นเดือนอ่า
มีรายได้ fix เลยนะฮะ
เดือนละกี่หมื่นกี่พันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแล้วแต่ตกลงกันเขาจะเช่าคุณขาด
ครับครับ ครับ
ให้คุณเป็นเดือนถ้าคุณไม่ได้มาอยู่
ครับ
ใช่ไหมฮะและการดูแลรักษาเขาก็ทำเป็นโรงแรม เขาจะไปให้แขกเช่าห้องเท่าไหร่ก็เราก็ไม่เกี่ยวแล้วใช่ไหมฮะ
ก็บอกว่า เอ่อ ซื้อรีสอร์ทไว้เป็นบ้านเป็นเป็นคอนเป็นคอนเซ็ปต์เลยนะฮะ
ซื้อรีสอร์ททำบ้าน อ่าเป็นคอนเซ็ปต์เขาเลยนี่ก็ก็วันนั้นเราก็ไปเดินเที่ยวๆกันก็มี
เป็นคอนเซ็ปต์เลย ก็ก็หมายว่าเดินไปแล้วเห็นว่าเป็น
เออ
แนวคิดที่แปลกออกไปนะเพราะว่าตอนนี้หลายๆแห่งก็มีการปรับเปลี่ยนโฉมปรับเปลี่ยนรูปแบบในในในการทำงานในการใช้งานแต่บุรีธารานี่ก็เห็นว่ามีความกว้างขวางพอสมควรเมืองกาญนี่ก็น่าน่าไปเที่ยวใช่ไหมครับ
ครับ เมืองกาญน่าไปเที่ยวครับเมืองกาญเนี่ยผมไปหลายครั้งนะฮะเป็นเป็นรีสอร์ทที่
ครับ
ที่อิงธรรมชาติอย่างสมบูรณ์แบบทีเดียว
เป็นไงฮะ
เพราะว่าในพื้นที่สามสิบไร่นะ
ครับ
ติดแม่น้ำแควน้อยเราก็มี สระเขาเรียก lake ใหญ่ๆเลยเขาทำขึ้นมาเองอะ
อืม
สามารถพายเรือได้เลยมีน้ำตกจำลอง
อ๋อ ครับ
เอ่อต้นไม้เนี่ยแต่ละต้นเนี่ยที่ผมไปสำรวจดูนะต้นหนึ่งผมคิดว่าไม่ไม่ไม่ต่ำกว่าห้าสิบปี
โอ้โห
ห้าสิบปีถึงร้อยปี
มีธรรมชาติที่ที่แข็งแกร่งมากนะ
เป็นธรรมชาติฮะ แล้วก็เขาบ้านเขาเป็นหลังมีนะฮะเป็นหลังก็อยู่ใต้ต้นไม้
ครับครับ
แต่ผมยังถามว่าเริ่มเสี่ยงไหมเนี่ยถ้าเกิดหน้า ฝนหน้าลมมา
ครับครับ
เขาบอกมีเหมือนกันบางครั้งก็มีต้นไม้หักมาทับ
อ๋อ
แต่ตอนทับไม่มีแขกอยู่นะไม่มีลูกค้าอยู่
<laughs> ครับ
ก็ ก็ได้คุยกับเจ้าของก็ก็ก็บอกว่าเขาก็มี concept อยากจะให้ที่เนี่ย ธรรมชาติเขาหวงต้นไม้มาก
อืม
เออ ต้นไม้นี่เขาหวงมากเลยต้นไม้เขาตัดไม่ได้ถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็ถึงจะตัดออกอันนี้น่าจะเป็นผู้จัดการฝ่ายขายเขานะฮะที่เราไปคุยกันวันนั้น
ครับครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะฮะของงานเพราะว่าจริงๆมีบูธหลายๆรูปแบบด้วยกันตอนงานไทยเที่ยวไทยเนี่ยนะฮะ
นะครับ ครับ ไทยเที่ยวไทยครับ
โอ้โหเรียกว่า
นั้นอาทิตย์หนึ่งเลย
ระดมระดมสรรพกำลังจากที่ต่างๆอันนี้ก็เป็นภาพทั่วๆไปแล้วก็ได้เห็นบรรยากาศของงานด้วยแต่ว่า รีสอร์ทแอนด์คอนโดนี่ถือว่าเป็นคอนเซ็ปต์ที่ตอนนี้ก็มี
ใช่
<laughs> ก็แปลเปลี่ยนออกไปนะฮะก็เรียกว่าหลายๆแห่งจากอดีตที่คุณประเสริฐได้นำมา
ฮะ ครับ
จนถึงปัจจุบันเนี่ยทุกแห่งมีการเปลี่ยนแปลงไปทั้งสิ้น
ครับ ฮะ
ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วก็สมบัติผัดกันชมนะฮะ
เปลี่ยนไปเยอะ <laughs> อันนี้เราก็ไม่ได้อะไรจากเขานะเพียงแต่ว่าขอมาแนะนำเห็นมันแปลกๆดีใช่ไหม
ไม่ก็ก็เป็นคอนเซปต์ใหม่ฮะในการที่จะทำขึ้นมา
คือเขาก็บอกโรงแรมเขาก็มีอยู่คอนโดเนี่ยอยู่ตีนสะพานพระรามเก้าเนี่ย
ครับ โอเคฮะครับ
ตรงตรงหลัง อาร์ ซี เอครับ
ก็เรียกว่าเป็นแนวคิดอันหนึ่งที่ดีนะเราเองเราก็
ครับ
อยากจะได้นำความรู้ต่างๆมาเผยแพร่นะครับเพราะว่า
ก็มาคุยกันในเวลาว่างๆ
มามาคุยกัน
Sang Komdee ไม่มีขาย
ครับ
อะไรก็ได้มาคุยกันซึ่งสร้างสรรค์สังคมให้ดีขึ้น
ครับ
ครับ
ก็เรียกว่าถ้าติชมรายการนะฮะถ้าอยากจะได้เรื่องราวที่เป็นเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆหรือว่ารูปแบบอื่นๆเนี่ยอีเมลเข้ามาที่ Sang Komdee แอท จีเมล ดอท คอม นะครับ S A N G K O M D E E นะครับก็เป็นเรื่องราวที่จะทำให้
ครับ
นำเอาเรื่องที่น่าสนใจเนี่ยมานำเสนอได้ถูกต้องและก็ถูกใจ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวเก่าๆของโรงแรมเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงไปพอสมควร
ฮะฮะ
มีเรื่องราว
เยอะฮะคุณสัญญาพงศ์มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะแต่นี้ว่าถ้าเราจะมาคุยกันเนี่ยผมมีอีกที่หนึ่งนะถ้าเราเรามีเวลาเหลืออีกนิดหน่อยนะ
นะฮะ คงคงคงจะเอาไว้อ่า
พอไหม
คงจะสรุปนะฮะสรุปสรุปนะ
เออคงจะสรุปอ๋อครับครับ
สรุปว่าโอเค เปลี่ยนแปลงตอนนี้โรงแรมถือถือว่าก็เป็นธุรกิจที่
ธุรกิจที่ถ้าหากว่าพูดกันตอนนี้นะ
ฮะ
ธุรกิจโรงแรมยังอยู่ในสภาวะ low season อยู่นะ
low season
อ่า low season
ครับ
โรงแรมเนี่ยจะมีอยู่สามเอ่อ low season ก็ประมาณเดือนนี้เราไปไปเข้าตุลาแล้วเริ่ม high
ครับครับ
พอ high season คือหน้าหนาวของเราเนี่ยแต่เราไม่มีหนาวแล้วนะแต่หน้าหนาวของเราเนี่ยตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเนี่ย
ฮะ
เป็นหน้าที่นักท่องเที่ยวต่างชาติเขาหนีหนาวเขาอะ
เขาเข้ามา
เข้ามาไอเราว่าหนีร้อนเขาว่าหนีหนาว
ครับ
เข้ามาหาเราก็เนี่ยเป็นช่วงที่เราตอนนี้ช่วงนี้ก็รีสอร์ทหรือว่าโรงแรมทุกสถานที่ในเมืองไทยก็ง่ายๆก็ลำบาก ธุรกิจโรงแรมรีสอร์ทเป็นธุรกิจที่ละเอียดอ่อน
ครับ
แล้วก็
ก็ต้องมี
มีสิ่งกระทบอะไรนิดๆหน่อยๆครับอืม
ทั้งเหตุการณ์บ้านเมืองอะไรต่างๆเนี่ย
มีส่วนมาก
จะเป็นตัวแปรที่สำคัญอันหนึ่งนะ
โอ้โห ละเอียดอ่อนฮะ ฉะนั้นถ้าหากอะไรเป็นตัวแปรคือโดยเฉพาะอย่างยิ่งการบ้านการเมืองเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญมากทีเดียว
ครับ
และอย่างข่าวสารแล้วเดี๋ยวนี้ข่าวสารเรามันเร็วอะ
โอ้ทุกแห่งเร็วหมดทันที
แพบ แพบแพบโอ้โหนะฮะทันใดแล้วก็
ทันใดนะฮะ
เจ้าของหรือว่าผู้ประกอบการกลับมาแก้ก็ใช้เวลา ใช่ไหมใช้เวลากว่าจะมาเข้าถึงเรื่องราวสาเหตุว่ามันมาจากอะไรเป็นอย่างไรอะไรเงี้ยก็
เพราะฉะนั้นต้องตั้งคนมามอนิเตอร์ แล้วพอมีปัญหาปุ๊บเนี่ยต้องตอบโต้จากสื่อนั้นแหละที่ออกมาเนี่ยทันทีทันใดไปนะครับ
ทัน ทันทีทันทีอ่า
ผมเองอยากจะสรุปนิดนึงนะครับว่าทางด้านของ การท่องเที่ยวฉะเชิงเทรานะครับสำนักงานท่องเที่ยวและ การท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดฉะเชิงเทราก็ขอเชิญชวนนะครับถ้าหากว่าท่านอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวฉะเชิงเทราที่ได้นำเสนอไปนะครับสามารถที่จะ โทรไปซื้อทัวร์หรือว่าสอบถามได้ที่ ศูนย์ สาม แปด ห้า หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง สอง นะครับของท่องเที่ยวจังหวัดฉะเชิงเทราหรือว่าเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทัวริซึม ขีดกลางฉะเชิงเทรา C H A C H O E N G S A O ดอท G O ดอท T H จะได้เรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจครับ ครับ
ครับ
วันนี้
เราก็
เวลาของ Sang Komdee ไม่มีขายต้อง
ครับลาไปก่อนนะครับ
ลา ท่านผู้ชมนะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ